สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกสถานการณ์โลกรอบตัวเรานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องการเจรจา หรือความเป็นไปได้ในการเจรจาเนี่ยครับในสงครามยูเครน โดยจะเน้นไปที่มุมมองล่าสุดจากฝั่งรัสเซีย แล้วก็ท่าทีตอบกลับจากยูเครนด้วยครับ
ค่ะสำหรับข้อมูลที่เราจะนำมาคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์สเลยค่ะ เป็นข้อมูลณวันที่ 13 พฤศจิกายน ซึ่งก็ให้ภาพที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับจุดยืนของทั้งสองฝ่ายณเวลานั้น
ครับ เป้าหมายของเราก็คือพยายามทำความเข้าใจจุดยืนเหล่านั้นให้มากขึ้น ว่าแต่ละฝ่ายคิดยังไง มีบริบทอะไรอยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะเรื่องในสนามรบ ที่มันอาจจะส่งผลต่อท่าทีทางการทูตเหล่านี้ด้วย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับท่าทีล่าสุดจากทางมอสโก ประเด็นหลักๆที่รอยเตอร์รายงานมาเลยนะครับ ก็คือแถลงการณ์จากเครมลินเมื่อวันพฤหัสที่ 13 พฤศจิกายน เขาบอกค่อนข้างชัดนะครับว่าไม่ช้าก็เร็วเนี่ยยูเครนจะต้องเข้ามาคุยมาเจรจากับรัสเซีย คำพูดนี้มัน ดูเหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นคำประกาศที่ฟังดูมั่นใจมากๆ หรืออาจจะมองว่าเป็นการพยายามสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาก็ได้ค่ะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะคะ คือเครมลินไม่ได้หยุดแค่นั้น เขายังทำนายต่อด้วยว่าจุดยืนในการเจรจาของเคียฟ หรือก็คือรัฐบาลยูเครนนะคะ มันจะยิ่งแย่ลงไปทุกวัน
อื้อหือ คำว่าแย่ลงไปทุกวันเนี่ยแหละครับ ที่มันชวนให้คิดต่อเยอะเลย ว่าเอ๊ะ อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังคำทำนายนี้ ในรายงานของรอยเตอร์สเขามีให้ข้อมูลให้เบาะแสอะไรไหมครับว่าทำไมเครมลินถึงดูมั่นใจหรืออ้างแบบนี้
มีค่ะ คือรายงานเขาชี้ให้เห็นบริบทสำคัญมาก ๆ ในช่วงเวลาที่แถลงการณ์นี้ออกมาพอดีเลยนะคะ นั่นคือมันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับที่กองกำลังรัสเซียกำลังเรียกว่าทุ่มกำลังอย่างหนักเลยค่ะ ในความพยายามที่จะเข้าควบคุมเมืองโพครอฟสโกทางตะวันออกของยูเครน
อ๋อ เมืองโปรครอฟสโก
ใช่ค่ะ เมืองนี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากนะคะ คือถ้าควบคุมโพครอฟส์ได้เนี่ย อาจจะเปิดทางให้รัสเซียรุกคืบต่อในภูมิภาคดอนบาสได้อีก เพราะฉะนั้นการกดดันทางทหารอย่างหนักตรงจุดนี้ ก็เลยอาจจะถูกมองว่าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่เครมลินใช้เพื่อสร้างสภาวะที่แบบว่า บีบให้ยูเครนต้องพิจารณาการเจรจา บนเงื่อนไขที่รัสเซียอาจจะมองว่ามันดีขึ้นสำหรับฝั่งตัวเองในอนาคต
เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนกับว่าใช้ความได้เปรียบในสนามรบ หรืออย่างน้อยก็ความพยายามจะสร้างความได้เปรียบเนี่ยมาสนับสนุนท่าทีทางการทูต หรือว่าสร้างแรงกดดันให้ยอมมาคุยกันว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ เราก็เห็นได้บ่อยๆนะคะ ในความขัดแย้งต่างๆ ทั่วโลก คือใช้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อสร้างข้อเท็จจริงใหม่ขึ้นมาในสนามรบ ที่มันจะส่งผลต่อสมการอำนาจบนโต๊ะเจรจาจริง ๆ เพราะฉะนั้นการเลือกจังหวะเวลาในการออกแถลงการณ์ที่มันไปเชื่อมโยงกับสถานการณ์ที่โพครอฟซอฟพอดีเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันสะท้อนความพยายามที่จะสื่อสารว่าความสำเร็จทางทหารเนี่ยนะ หรือความพยายามที่จะให้ได้มาซึ่งความสำเร็จเนี่ยจะทำให้เงื่อนไขการเจรจาสำหรับยูเครนมันแย่ลงเรื่อยๆอย่างที่เขาทำนายไว้นั่นแหละค่ะ
อืม เหมือนการส่งสารสองทางเลยนะครับ ทางหนึ่งก็ดูเหมือนแสดงความมั่นใจในเรื่องทหารของตัวเอง อีกทางก็เหมือนเร่งยูเครนไกลๆว่ารีบมาคุยซะก่อนที่สถานการณ์จะแย่ไปกว่านี้ในมุมมองของรัสเซีย
ใช่ค่ะ พูดอย่างนั้นก็ได้ค่ะ เป็นทั้งการขู่แล้วก็เชิญชวนไปพร้อม ๆ กัน แต่ว่าในรายงานก็มีอีกประเด็นเหมือนกันนะคะ ที่ทางมอสโกเขาหยิบยกขึ้นมา กล่าวหาทางเคียฟโดยตรงเลย
ประเด็นไหนครับ
คือการที่มอสโกกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ของยูเครนเนี่ยเป็นฝ่ายที่ปฏิเสธไม่ยอมเข้าร่วมการเจรจาสันติภาพมาตลอด อันนี้ก็เป็นการพยายามวางกรอบว่า ความล่าช้าหรือการที่ยังไม่มีการเจรจาเนี่ยมันเป็นเพราะยูเครนเองนะ ไม่ใช่รัสเซีย
ครับครับ เป็นการพยายามเหมือนกับชิงความชอบธรรมหรือว่าปัดความรับผิดชอบไปให้อีกฝั่ง แล้วทางเคียฟล่ะครับ ทางยูเครนเขามีปฏิกิริยายังไงบ้าง ต่อทั้งคำกล่าวหาแล้วก็ท่าทีที่เร่งให้เจรจาของรัสเซียนะครับ
ท่าทีจากทางเคียฟนี่ก็ชัดเจนแล้วก็แข็งกร้าวไม่แพ้กันเลยค่ะ ตามรายงานของรอยเตอร์สเนี่ยยูเครนยืนยันหนักแน่นเลยว่า เงื่อนไขต่างๆ ที่มอสโกเคยเสนอมา หรือที่บอกเป็นนัยๆเพื่อจะให้สงครามมันจบลงเนี่ย เป็นสิ่งที่ยูเครนไม่สามารถยอมรับได้โดยเด็ดขาดค่ะ
โอ้โห ไม่สามารถยอมรับได้เลย ทำไมถึงขนาดนั้นครับ รอยเตอร์สได้ลงรายละเอียดไหมครับว่าเงื่อนไขที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทำไมยูเครนถึงตอบโต้แข็งกร้าวขนาดนี้
คือรายงานไม่ได้ระบุเงื่อนไขเป็นข้อๆชัดเจนนะคะ แต่มันจับใจความสำคัญจากมุมมองของเคียฟได้เลย ว่าเงื่อนไขเหล่านั้นน่ะ ถ้าหากยูเครนยอมรับเมื่อไหร่ มันจะเทียบเท่ากับการเรียกร้องให้ยูเครนยอมจำนนเลยทีเดียว
ยอมจำนน
ใช่ค่ะคำว่ายอมจำนนหรือ capitulation เนี่ยเป็นคำที่แรงมากนะคะ มันบ่งบอกเลยว่าเงื่อนไขที่ถูกเสนอมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การประนีประนอมกันแล้ว แต่มันคือการเสียสละสิ่งที่ยูเครนมองว่าเป็นหลักการพื้นฐานของเขา หรืออาจจะหมายถึงอธิปไตยของประเทศเลยก็ได้ค่ะ
โห เข้าใจเลยครับ คือถ้าเงื่อนไขมันถูกมองไปถึงระดับนั้นเนี่ย มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่การเจรจาจริง ๆ มันจะเกิดขึ้นได้ เพราะมันไม่ใช่การหาทางออกร่วมกันแล้ว แต่มันเหมือนเป็นการบีบให้อีกฝ่ายยอมแพ้ไปเลย
นี่คือหัวใจของปัญหาเลยค่ะ มันเผยให้เห็นช่องว่างหรือ gulf ที่มันกว้างมากๆ มากๆ ระหว่างจุดยืนของทั้งสองฝ่าย คือรัสเซียมักจะพูดถึงการที่ยูเครนต้องยอมรับความเป็นจริงใหม่ หรือ new realities ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราก็ตีความกันได้ว่ามันหมายถึงการยอมรับการควบคุม หรือการผนวกดินแดนที่รัสเซียยึดครองไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไครเมียหรือว่าดินแดนอื่น ๆ ในภาคตะวันออกภาคใต้อะไรพวกนี้นะคะ
ซึ่งแน่นอนสำหรับยูเครนแล้ว การยอมรับเรื่องนี้มันก็เท่ากับยอมเสียดินแดนเสียอธิปไตยไปโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ ยูเครนเองรวมถึงพันธมิตรตะวันตกก็มองว่านั่นคือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง และมันก็ขัดต่อหลักการเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนด้วย ดังนั้นการจะให้ไปยอมรับความเป็นจริงใหม่ตามนิยามของรัสเซียเนี่ย มันก็เลยเทียบเท่ากับการยอมจำนนอย่างที่เคียฟเขาอ้างจริง ช่องว่างทางความคิด แล้วก็เงื่อนไขพื้นฐานตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นอุปสรรคใหญ่หลวงที่สุดเลย ที่มันขวางไม่ให้เกิดการเจรจาที่แท้จริงขึ้นได้
ถ้าอย่างนั้นถ้าให้ลองสรุปสถานการณ์ณวันที่ 13 พฤศจิกายนตามข้อมูลที่เรามีจากรอยเตอร์เนี่ยนะครับ ก็คือว่ารัสเซียกำลังพยายามกดดันให้เกิดการเจรจาโดยอ้างว่า เวลาไม่เข้าข้างยูเครน จุดยืนเคียฟจะแย่ลงเรื่อยๆ ซึ่งการกดดันนี้ก็เกิดขึ้นพร้อมๆ กับการสู้รบอย่างหนักที่โพครอฟสค์เพื่อสร้างความได้เปรียบทางทหารมาสนับสนุนคำกล่าวอ้างนี้
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกัน ยูเครนก็ปฏิเสธแนวคิดเรื่องการเจรจาภายใต้เงื่อนไขปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะมองว่าเงื่อนไขที่รัสเซียต้องการเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการบังคับให้ยอมจำนน แล้วก็ต้องยอมเสียอธิปไตยไป
มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับติดตายหรือ stalemate ทางการทูตนะครับ แต่ว่าในสนามรบจริง ๆ กลับยังคงมีความเคลื่อนไหวความรุนแรงอยู่ตลอด โดยเฉพาะที่โพครอฟที่ถูกหยิบยกมาเป็นบริบทสำคัญในข่าวนี้ด้วย
ใช่เลยค่ะ การสู้รบที่โพกอัฟสกอฟมันเลยเป็นมากกว่าแค่การปะทะในจุดจุดหนึ่งไปแล้ว แต่มันกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือเป็นตัวชี้วัดสำคัญ ที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะใช้ประเมินสถานการณ์กันอยู่ แล้วมันก็อาจจะส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนท่าทีในอนาคตได้นะคะ คือถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสนามรบได้จริง ๆ เช่น สมมตินะคะ ถ้ารัสเซียสามารถยึดโพครอฟสกอฟได้สำเร็จจริง ๆ เนี่ย มันก็อาจจะทำให้คำทำนายของเครมลิน ดูมีน้ำหนักมากขึ้นในสายตาของบางฝ่าย หรือในทางกลับกัน ถ้าหากยูเครนสามารถต้านทาน หรือผลักดันรัสเซียกลับไปได้สำเร็จ ก็อาจจะยิ่งเสริมความแข็งกร้าวในจุดยืนเดิมที่จะไม่ยอมรับเงื่อนไขของรัสเซียเข้าไปอีกค่ะ
แสดงว่าผลลัพธ์ในสนามรบ โดยเฉพาะในจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างโพครอฟสคอฟเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญเลย ที่จะกำหนดทิศทาง หรือความเป็นไปได้ของการเจรจาในอนาคต
ยังไม่มีฝ่ายไหนรู้สึกว่าตัวเองกำลังแพ้จริง ๆ จังๆ หรือว่ากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่มันย่ำแย่จะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ เนี่ย ก็ยากค่ะที่จะเห็นการประนีประนอมที่แท้จริงบนโต๊ะเจรจา แต่ยังไงก็ตามสิ่งสำคัญที่ต้องย้ำกันเสมอก็คือ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันอิงจากรายงานของรอยเตอร์สในวันนั้นๆนะคะ ซึ่งมันก็สะท้อนจุดยืน แล้วก็วาทกรรมที่แต่ละฝ่ายเลือกจะสื่อสารออกมาสู่สาธารณะ ท่าทีพวกนี้มันอาจจะถูกออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองภายใน หรือเพื่อส่งสัญญาณไปนานาชาติก็ได้ และมันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปค่ะ
แน่นอนครับ เราก็พยายามวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีอยู่เท่าที่ทำได้ เพื่อให้เห็นภาพรวมและความเชื่อมโยงที่ชัดเจนที่สุดณเวลานั้น เอาละครับ เราก็ได้เจาะลึกกันไปพอสมควรแล้วนะครับ เกี่ยวกับท่าทีและก็บริบทของการเจรจาที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง มาถึงช่วงท้ายของการพูดคุยกันวันนี้แล้วนะครับ ลองทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญที่เราคุยกันไปนิดหนึ่ง หนึ่งก็คือ การยืนยันจากเครมลินว่าไม่ช้าก็เร็ว ยูเครนต้องเจรจา มาพร้อมคำทำนายว่าจุดยืนเคียฟจะอ่อนแอลง 2 คือ บริบทการสู้รบที่โปรกอบซอฟที่อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างแรงกดดัน 3 คือ ข้อกล่าวหาจากมอสโกว่ายูเครนเป็นฝ่ายปฏิเสธการเจรจาเอง และ 4 คือ การปฏิเสธอย่างแข็งขันจากเคียฟ ที่มองว่าเงื่อนไขรัสเซียนั้น มันเท่ากับบังคับให้ยอมจำนนเลยทีเดียว
ค่ะ เป็นการสรุปที่เห็นภาพรวมชัดเจนเลยนะคะทำให้เห็นความขัดแย้งในจุดยืนที่มันยังคงดำรงอยู่ แล้วก็ช่องว่างที่มันกว้างมากๆ ระหว่างสิ่งที่แต่ละฝ่ายต้องการหรือว่ายอมรับได้
ใช่เลยครับ และจากภาพที่เราเห็นกันตรงนี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญสำหรับอนาคตเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะคะว่าในเมื่อจุดยืนของทั้งสองฝ่ายมันดูเหมือนจะอยู่กันคนละขั้วขนาดนี้ แล้วก็มีพลวัตในสนามรบที่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนี่ย แล้วอะไรล่ะ คือปัจจัยที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้จริง ๆ หรือว่าทลายกำแพงความไม่ไว้วางใจ แล้วก็เงื่อนไขที่มันขัดแย้งกันนี้ลงได้จริง ๆ ในอนาคตอันใกล้นี้ มันจะเป็นความเปลี่ยนแปลงในสนามรบแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินที่ทำให้ฝ่ายหนึ่งได้เปรียบเด็ดขาดไปเลย หรือจะเป็นแรงกดดันจากนานาชาติที่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมปรับท่าที หรืออาจจะเป็นปัจจัยภายในประเทศของรัสเซียหรือยูเครนเอง เช่น ความเหนื่อยล้าจากสงครามที่มันยืดเยื้อเหลือเกิน หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอะไรบางอย่าง ที่จะนำไปสู่การทบทวนจุดยืนเดิมๆได้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องจับตามองกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้อย่างน่าสนใจมากครับทำให้เราต้องติดตามสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้กันต่อไปจริง ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามการพูดคุยวิเคราะห์ของเรา ถ้าหากชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ